รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ปเครื่องปรับอากาศแคเรีย ลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นภัยคุกคามต่อโลกเสรี รัสเซียและจีนแดงเป็นชาติผู้นำแห่งลัทธิ ในราวปีพ.ศ. 2489 ประเทศแถบอินโดจีนได้ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำ ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
ก็นี่แหละครับผมก็ตั้งใจที่จะมาปรึกษากับท่านเรื่องนี้แหละครับ
เอาสิฉันว่างอยู่ ไปหาท่านพระครูที่วัดปากคลองด้วยกันซะเลยก็ได้นี่กำนัน
นายอำเภอให้กับผมมาตามท่านกำนันให้ไปพบขอรับ
กำนันไปอำเภอกับนายแจ่มเถอะนะน่าจะมีเรื่องสำคัญถึงได้มาตามตัว
เรือลำนี้ของท่านเหรอครับ
อ้าว ที่แรกก็ว่าใช่หรอกประสบ แต่ดูๆไปแล้วก็ไม่ใช่ เรือลำนี้เป็นของประสบหรือ
ผมเพิ่งเป็นเจ้าของมันมาเมื่อไม่นานนี้เองครับ แต่ถ้ามันเป็นเรือของท่านเนี่ย ท่านเอาคืนไปเถอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกประสบ เดินอีกไม่ไกลก็ถึงวันแล้ว เรือลำนี้เป็นของประสบประสบก็เอาไปเถิด อาตมาเดินกลับวัดเอง
ท่านครับ ผมชื่อพันนะครับ บ้านเดิมผมอะอยู่เมืองปทุม ผมเองก็เพิ่งผ่านอำเภอเนี้ย มาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
รู้จักกันไว้ก็ดีแล้ว มีธุระปะปังอะไรก็จะได้พึ่งพาอาศัยกันนะ
เดี๋ยวครับหลวงพ่อ
อะไรอีกเล่า
เรือลำเนี้ยเป็นของท่าน ท่านลงพายกลับวัดไปเถอะ ทีแรกอะผมไม่รู้ว่าเป็นเรือใคร ผมก็เลยพายเรือออกไปจากท่าน้ำวัด ผมก็คอยแอบดูอยากรู้ว่าเป็นเรือของใคร เห็นท่านน่ะคุยกับเด็กอยู่หน้าวัด สักพักหนึ่ง ท่านก็เดินหันหลังออกไปทางหลังวัด ผมก็เลยกลับมาถามไอ้เด็กวัดมันดู ได้ความว่าเป็นเรือของท่าน แล้วมันยังบอกอีกว่าท่านเนี่ยเป็นสมภารอยู่วัดไผ่แดง ผมก็เลยรีบจ้ำเรือเนี่ยมาดักคอยอยู่ก่อน เพื่อจะได้คืนเรือให้ท่านไป
สมภารก็ดีแต่จะให้คนเขาถือศีล ศีลมันจะไปมีประโยชน์อะไร ในเมื่อท้องคนมันยังหิว คนเราเนี่ย ไม่มีใครอยากจะทำผิดทำชั่วหรอก แต่ในเมื่อท้องมันหิว มันก็ต้องลักกินขโมยกิน เพื่อประทังชีวิต
นี่นายพัน เรื่องนั้นอย่าวิตกไปเลยนะ ที่วัดยังมีอีกลำพอใช้ได้ นายพันอยากได้เรือลำนี้ก็เอาไปเถิด ฉันไม่ติดใจหรอก
โอ้ ไม่หรอกครับ ท่านจะมองผมเป็นเช่นไรก็เถิด แต่ของพระของสงฆ์เนี่ย ผมไม่เอาครับ ผมมีเว้นเหมือนกัน
ก็ขอบใจนะ แล้วนี่นายพันกำลังจะไปไหนล่ะบ้านช่องก็มีไม่กลับหรือ
โอ้ย ท่านน่ะอย่าห่วงผมเลย ผมก็ไปกับผมตามเรื่องนี่แหละครับ บ้านช่องก็คงยังไม่กลับแล้วครับ
นายพัน นายพันทำมาหากินอะไรบ้างล่ะ
โอ้ แต่ก่อนน่ะ ผมก็ต่อเรือขายนี่แหละครับ แต่ทำไปทำมาแล้วมันก็มีแต่ขาดทุนนะครับ ผมก็เลยไม่ต่อไม่แต่มาแล้วครับ เที่ยวหาเรือที่คนอื่นเขาต่อไว้แล้วเนี่ย เอามาขายดีกว่า
ชอบกลนะ นายพันพายเรือไปส่งฉันที่วัดก่อนดีกว่า และถ้ายังไม่มีอะไรทำก็ อยู่กับฉันไปก่อนก็ได้
โอ้ ไม่ถึงเพียงนั้นหรอกท่านสมภาร ผมเองเนี่ย ยังไม่ต้องถึงกับนอนศาลาวัดแล้วก็ขอเข้าพระกินหรอกครับ
เอา ใครว่าอย่างนั้นเล่านายพัน ฉันคิดว่าจะให้นายพันทำงานช่วยฉันเราก็ไม่ว่า หอเรือคลังที่วัดมันโงนเงิน ไม้ไล่ชาวบ้านเขาก็ออกเงินทำบุญซื้อกันไว้ให้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้ว่าจ้างใคร ถ้านายพันรับทำก็จะได้ค่าจ้างไว้ใช้บ้าง มันอาจจะไม่ได้มากมายนะแต่ก็ คิดเสียว่าช่วยกันทำบุญก็แล้วกัน สัก10 กว่าวันก็คงจะเสร็จ ระหว่างนั้นก็กินอยู่กับฉันไปก่อนเดี๋ยวให้เด็กมันหาให้ ไม่ต้องวิตก
ผมจะไปทำได้ยังไงล่ะครับ หอระฆังทั้งอันน่ะ
เฮ้ย มันจะไปยากง่ายอะไรเรา ฝีมือระดับนายพันเนี่ยนะถ้าลองต่อเรือได้ ก็ซ่อมหอระฆังได้แน่ พายเรือไปส่งฉันก่อน นายพันกินอะไรมาหรือยัง
ตั้งแต่เช้านี่ก็ยังเลยครับ
ไม่เป็นไร ข้าวก็มีของแห้งของเค็มก็พอมีบ้าง ฉันจะให้เด็กหามาให้ นายพันจะเอาอะไรก็บอกเด็กมัน
ครับ
ดูเอาแล้วกันนะนายพัน ก็คงไม่ยาก ระดับนายพันต่อเรือได้ก็คงซ่อมหอระฆังได้ไม่ยาก
ครับ
ไปเลือกไม้กัน นายพัน ไม้สำหรับไว้ใช้ซ่อมหอระฆัง ลองเลือกดูเอานะว่าไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับท่านสมภาร ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาเลยอ้วนเร็ว ไอ้ร้อยยกขึ้นมา
ตอนนี้หอระฆังเราก็ซ่อมเสร็จแล้ว ตาศักดิ์ยายคอง ไปบอกพวกบ้านเราด้วยนะให้โมทนากัน
ท่านสมภาร
นายพัน ที่ฉันให้เนนไปตามนายพันมาเนี่ยก็จะถามนายพันเรื่องค่าแรงว่านายพันจะคิดฉันเท่าไหร่ที่ช่วยงานซ่อมทั้งหมดนั่น นั่งก่อนนั่งก่อน
ผมไม่เป็นไรครับท่าน ผมเองอยู่นี่ก็สบายดี ไม่ต้องเสียค่ากินอยู่ ผมคิดค่าแรงท่านเพียงแค่วันละ8 บาทก็เห็นจะพอสมควร10 วันก็ช่างหนึ่งพอดี ผมขอรับเท่านั้นครับ
ไม่น้อยไปหน่อยหรือ เงินมันก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะ
ก็คิดซะว่าผมช่วยทำบุญกันแล้วกัน ผมขอรับเพียงแค่80 บาทเท่านั้น
งั้น นายพันรอเดี๋ยว ฉันไปเอาเงินก่อน
งั้น ผมกราบลาท่านสมภารทราบเพลานี่เลยครับ
อ้าว ทำไมล่ะนายพัน จะกลับเลยหรือไง
อ๋อ ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกครับ รอให้ดึกสักหน่อย ผมมาชอบเดินทางตอนกลางคืน อากาศมันเย็นดีแล้วก็ไม่ร้อนไม่เกะกะผู้คน อีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากรบกวนท่านสมภารเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น มันรบกวนกันจำเป็น
แปลกคนนะ เอาเถอะ เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันบ้างนะ อ่ะโชคดีโชคดี คงจะจริงอย่างไอ้แกว่นมันว่า ถ้าแบ่งวัตถุให้มันเท่าเทียมกัน คนร้ายอย่างนายพันก็กลายเป็นคนดีได้
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ กาแฟมารองดี
อย่าไปเสียดมเสียดายมันเลย สมภาร ไอ้เครื่องแก้วของสมภารนั้น ฉันลกหูลกตามานานเต็มที
โอ้โห หลวงพ่อพูดอย่างกับนายแกว่นเลยนะครับผม